สวัสดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาแนะนำการทำ SBC Foundation ทั้งหมดในเกม eafc ยี่สิบสี่ Ultimate Team นะครับ Foundation หนึ่ง อันแรกนี่ก็ใส่ตำแหน่งกองหน้าลงไปคนหนึ่งแล้วก็เป็นการ์ดบอลแค่นั้นเองนะครับ นี่มันจะมี Exactly Ball อยู่ตรงนี้นะครับ ใส่กองหน้าการ์ดบอลลงไป หนึ่ง ตัวเนาะก็ได้เลยนะครับ อันที่ สอง ก็ใส่กองหลังไป สอง ตัวนะครับ ไม่ต้องเอาค่า chem ด้วยขอแค่เป็นกองหลังการ์ดบอลสองตัวก็พอ ง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โอเค ขอบคุณครับ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นกองกลาง สาม ตัว ไม่มีลิงก์อีกแล้วนะครับ ขอแค่เป็นการ์ดบอลสาม ตัวตำแหน่งกองกลางก็พอนะครับเพื่อนๆนี่ก็ใส่ไป สาม ตัวจบเลย แถมอีกอย่างหนึ่งคือมันจัดง่ายด้วย ถ้าเกิดสมมติมันจะเอาค่า chem ขึ้นมานักเตะมันไม่ต้องใช้การ์ดเปลี่ยนตำแหน่งแล้วอ่ะก็ยิ่งทำง่ายกว่าเดิมไปเยอะเลยครับเพื่อนๆ อันนี้อะไรอ่ะอ๋อจริงๆมันไม่เอาค่า chem แบบนี้เราเราใส่มั่วๆไปเลยก็ได้ปะ ผมอยากรู้เหมือนกันนะอ่ะสมมติผมใส่ไม่ตรงตำแหน่งเนี่ยมันได้ปะมันมันเหมือนมันไม่เอาค่า chem เลยอ่ะเพื่อนๆ นี่เราใส่ไปมั่วๆเฉยก็ได้ปะอย่างเงี้ย เออจริง ใส่เข้าไปสี่ตัวคือไม่ต้องไม่ต้องตรงตำแหน่งก็ได้อะทุกคนแค่แปะๆไปแค่นั้นก็ได้เลยเหรอ ได้เป็น two player pack มาหนึ่งอันอ่ะทีนี้มันก็จะ unlock ทั้งหมดแล้วเนาะพอเราปลดล็อกอันเมื่อกี้ไป มาที่ Foundation สอง กันเลยนะครับเพื่อนๆว่าทำยังไงบ้าง ถ้าแบบนี้หมายความว่าต้องมีนักเตะการ์ด common ทอง สอง ตัวลงไปก็คือได้เลยนะครับ ขอเป็นตัว common ทองก็พอ เหมือนว่าจะได้เลยง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ เออเราเราก็พยายามเอาตัวที่มันไม่ใช่ลีกหลักๆไปเนาะเพื่อนๆ เอออย่างเงี้ยได้ แค่ใส่การ์ด common พอ อย่า stat เกิน แปดสิบ นะครับ อันนี้ก็ใส่นักเตะไป สอง ตัวการ์ด common เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องเอาค่า chem เลย อย่างนี้หมายความว่าผมเอาการ์ดทองแดงที่ไม่ใช่ตัว rare ใส่เข้าไป สอง ตัว มันก็น่าจะได้เนาะไอ้ common มันก็จะเป็นแบบนี้แหละ ตัว rare มันก็จะเคลือบๆอย่างนี้เนาะ มันก็จะมีหลายๆสีอ่ะ ง่ายเพื่อนๆก็ใส่ไปเนาะสองตัว อันที่สามนะครับ อันนี้ก็ยังไม่มีค่า chem ครับเพื่อนๆ แต่ว่ามันต้องเอานักเตะที่อยู่ทีมชาติเดียวกัน สาม ตัวนะครับ ทีมชาติอะไรก็ได้ลองเลือกมาสักอันหนึ่งนะปึ๊กได้เลยนะครับสำหรับ A True National นะเพื่อนๆ ง่ายมากนะครับทำตามไปเรื่อยๆได้เลยนะ อันสุดท้ายนะครับ Bring it all together อันนี้ก็ทีมชาติเดียวกัน สี่ ตัวนะครับเพื่อนๆ แล้วก็เป็นตัว rare ได้ไม่เกิน สอง ตัว แค่นั้นเองนะครับ เพื่อนๆก็เอาตัวสัตว์น้อยๆนั่นแหละ แต่ขอเป็นทีมชาติเดียวกันก็พอนะ แล้วเพื่อนๆก็หยิบใส่ไปไม่ต้องมองตำแหน่งเลยนะ เพราะว่าภาคนี้มันไม่เอา chem ครับ ง่ายมาก แค่นี้ <laughs> ง่ายไหม อ่าทำตามไปเรื่อยๆได้เลยคลิปนี้นะครับ ตอนนี้มาถึง Foundation สาม กันบ้างแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเริ่มทำยากขึ้นนิดนึงแล้วแหละ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ แต่ก็ไม่ยากเท่าไหร่หรอก เดี๋ยวผมบอกเลยว่าทำยังไงบ้างนะครับ อันแรกนักเตะลีกเดียวนะครับ สอง ตัว ตำแหน่งอะไรก็ได้ ขอเป็นการ์ด common สอง ตัวนะครับ เป็นเวอร์ชันอะไรก็ได้เช่นเดียวกัน เพื่อนๆก็จิ้มมาสักลีกหนึ่งนี่ครับเพื่อนๆลีกเดียวกันนะสองคนนี้เป็นนักเตะผู้หญิงที่อยู่ลีกเยอรมันลีกผู้หญิงนะครับ เพื่อนๆก็ส่งไปเลย จะเอาเป็นตัว stat น้อยกว่านี้ก็ได้นะ ไปต่อ Advanced League นะครับเพื่อนๆ มันมี สาม ตัวนะเพื่อนๆ เราต้องใส่ตัวที่อยู่ลีกซ้ำกันหนึ่งลีกนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นลีกอะไรก็ได้นะครับ ได้แล้วนะครับ ผมใส่เป็นลาลิก้าสองตัว และอีกตัวหนึ่งก็เป็นการ์ดทองแดงเลยนะครับ แค่นี้ก็ได้แล้วนะ ไปต่อนะครับ อันที่สาม Nation นั่นเองนะครับ อันนี้ใส่ สองตำแหน่งนะครับ เพื่อนๆ เป็นการ์ด common เหมือนเดิมนะ ขอเป็นทีมชาติเดียวกัน สอง ตัวนะครับ ทีมชาติอะไรก็ได้เพื่อนๆก็จิ้มมาสักทีมชาติหนึ่งเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆนะผมใส่ทีมชาติอังกฤษไป สอง คนนะส่งไปเลย อันสุดท้ายนะครับ common สอง คันที่ สอง ใส่การ์ดไป สาม ตัวนะครับเพื่อนๆอันนี้นะทีมชาติเดียวกัน สอง ตัวอีกตัวหนึ่งทีมชาติอะไรก็ได้นะครับ ไม่ต้องตรงตำแหน่งเหมือนเดิม นะ ก็เดี๋ยวผมจะขอจิ้มเป็นทีมชาติฝรั่งเศสแล้วกัน ได้แล้วแค่นี้เลยนะเพื่อนๆนะฝรั่งเศส สอง ตัวมั่วๆอีกประเทศหนึ่งแค่นั้นเลยนะครับ ครบแล้ว รวดเร็วงานไวนะครับทันอยู่เนาะเพื่อนๆไม่ทันก็pause ดูได้เลยเนาะนะครับจะซื้อตัวเดียวกับผมเลยก็ได้นะ ถ้าเกิดแบบไม่รู้แต่จริงๆ ดูแค่การ์ดก็พอแบบสมมติผมเอาเป็นการ์ดบอลประเทศจีนเพื่อนๆก็หาประเทศจีนมาอะไรอย่างเงี้ยหรือจะเอาเป็นทีมชาติอื่นก็ได้นะจริงๆไม่ไม่ยากเท่าไหร่นะครับอ่ะมาที่ Foundation สี่ กันเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เริ่มยากขึ้นมาอีกนิดนึง อันนี้ลีกเดียวกัน สาม ตัวนะครับ แล้วก็ต้องเป็นประเทศเดียวกันด้วย แล้วก็อันนี้ต้องมีค่า chem per player และหมายความว่าตั้งแต่อันนี้เป็นต้นไปนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆจะต้องเอานักเตะให้ลงตรงตำแหน่งด้วยนะครับ ถ้าลงไม่ตรงตำแหน่งมันจะไม่ได้ค่า chem อ่ะอันนี้เริ่มยากแล้วโอเค เป็นประเทศเดียวกันลีกเดียวกัน สาม ตัวนะ ผมก็ได้มาเป็นทีมชาติสเปนนะครับ แล้วก็เป็นลีกลาลิก้าสองทั้งหมดเลยนะตำแหน่งกองกลาง ตำแหน่งกองหลัง แล้วก็ตำแหน่งปีกซ้ายนะครับเพื่อนๆซื้อตามนี้หมดเลยก็ได้นะครับ ต้องลงตรงตำแหน่งนะให้ได้ค่า chem ตัวละ สอง จุดแบบนี้นะ Hybrid Chemistry สอง นะครับเพื่อนๆ อันนี้เราต้องอยู่ทีมเดียวกันเลยครับ ทีมเดียวกัน สาม ตัวนะครับ ตำแหน่งกองหน้า ตำแหน่งปีกซ้าย แล้วก็ตำแหน่งแบ็คขวานะครับ ทีมเดียวกันเท่านั้นนะเพื่อนๆ เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆ กองหน้าแบ็คขวาปีกซ้ายจากทีมเลสเตอร์นะครับ ผมไปซื้อมานะ ตัว สองร้อย เองเพื่อนๆนะครับ พวกการ์ดทองนี่ก็ไม่เกิน ห้าร้อย เพื่อนก็ซื้อตามผมแบบนี้เลยก็ได้นะ หรือว่าถ้ามีอยู่ในทีมก็จัดไป เอาให้ตรงตำแหน่งด้วยนะ อันนี้ก็เป็นอันที่สองโอเค อันนี้ Hybrid Chemistry สาม นะครับ ทีมเดียวกันอีกแล้ว แต่ว่ารอบนี้ขอทีมชาติเดียวกันด้วย ทีมเดียวกันบวกทีมชาติเดียวกัน นี่ได้แล้วเนาะ ผมเลือกมาเป็นทีมยูเวนตุสนะครับเพื่อนๆ ทีมชาติเดียวกัน ทีมเดียวกัน ตำแหน่งกองหลังกับประตูนะครับสำหรับอันนี้นะ มาสุดท้ายกันเลยนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะ ผมว่าขอแค่เป็นลีกเดียวกันทั้งหมดเนี่ยได้แน่นอนนะ ตำแหน่งกองหน้ากองกลาง สองตัวแบ็กซ้ายแล้วก็ผู้รักษาประตูนะครับ เย่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ อันสุดท้าย ลงให้ตรงตำแหน่งนะครับ ขอเป็นลีกเดียวกัน ห้า ตัวเลยนะ แค่นั้นเลยครับได้เลย ผมก็เอาเลือกมาเป็นเซเรียอานะเพื่อนๆก็เอาเท่าที่มีในทีมได้เลยนะครับ หรือจะไปไล่ซื้อมาทั้งหมดเลยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ จะเป็นการ์ด silver จะเป็นลีกอื่นก็ได้นะ จะเป็นลีกแบบแชมเปี้ยนชิพห้าตัวก็ได้นะครับ อันนี้เป็น Foundation สี่ Complete แล้วนะ ได้กลับมาเป็น two rare gold โหทำตั้งนานได้แค่ two rare gold เหรอเพื่อน มาที่อันสุดท้ายกันเลยนะครับเพื่อนๆ Foundation ห้า นะ ไปดูกันเลย ผมว่าอันนี้ก็ไม่น่ายากนะ ดูจากที่มันบอกอยู่ ตรงนี้ขอเป็นการ์ดบอลกองหลัง สาม ตัวนะครับ ขอเป็นทีมชาติเดียวกันหมดเลยก็ได้ครับโอเคผมเลือกเป็นเบลเยียมแล้วกัน ได้แล้วนะครับเพื่อนๆซื้อตามแบบนี้ได้เลยเนาะทีมชาติอะไรก็ได้นะเพื่อนๆมีทีมชาติไหนจัดไปนะ ขอเป็นการ์ดบอลแล้วก็ตำแหน่งกองหลังหมดเลยนะ ถึงจะได้นะครับ อันนี้นะอุ้ยอันนี้เริ่มได้การ์ดทองแล้วว่ะทุกคน gold pack หมดเลย อันนี้ก็เหมือนกันครับ เหมือนเมื่อกี้เลยแค่เปลี่ยนตำแหน่ง ผมเลือกมาเป็นทีมชาติเยอรมัน สาม ตัวนะครับ เพื่อนๆเพื่อนจะซื้อตามแบบนี้เลยก็ได้นะ เหมือนเดิมเลย <laughs> อันสุดท้ายนี่ก็เหมือนกันอีก ตำแหน่งกองหน้า ซี เอฟ นะครับสองตัวทีมชาติเดียวกันหรือลีกเดียวกันทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ นี่ครับเพื่อนๆผมได้มาแล้วนะ ผมเลือกมาเป็นการ์ดบอล common ลีกฝรั่งเศส สอง ทั้ง สาม คนเลยนะ แล้วก็เอาให้ลงตรงตำแหน่งด้วยนะเพื่อนๆก็จะได้นะครับสำหรับอันที่สองโอเค อันสุดท้ายนะครับ อืม same league max สาม same country max สามค่า chem ทั้งหมด หก quest เนี้ยมันขอแค่เอานักเตะลงตรงตำแหน่งนะครับ ห้า ตัวนะ คือต้องมี สอง ลีกด้วยนะครับ ผมเอามาเป็นลีกลาลิก้านะครับ สาม ตัวนะ ก็จะมีปีกซ้ายคนนี้นะครับอัลวาโรกาเซียนะครับ แล้วก็แบ็กซ้ายเนี่ยผมเอามาเป็นเบนิโตนะ คนนี้นะครับของทีมลาสพามานะครับ แต่ว่าถ้าจะให้ผ่านเนี่ยมันจะต้องมีนักเตะคนหนึ่งนะครับที่อยู่ทีมเดียวกัน แล้วก็เป็นลีกเดียวกันด้วยนี่ก็คือผมก็จะเอามาเป็นทีมลาโยสองคนนะผู้รักษาประตูคนนี้ก็คือของทีมลาโยวาเลกาโนเหมือนกันนะครับ มันก็เลยได้ค่า chem เยอะหน่อยนะตรงนี้นะเพื่อนๆนี่ได้จากทีมชาติสเปน แล้วก็ได้จากประตูที่อยู่ทีมเดียวกันด้วยนะครับ ส่วนอีก สองคนเนี่ยผมเอานักเตะขอแค่เป็นทีมเดียวกัน หรือว่าทีมชาติเดียวกันก็ได้ แต่ว่าเอาลีกที่ไม่เหมือนกันไป สาม คนแรกนะ เพราะว่ามันได้ลีกหนึ่งไม่เกิน สาม ตัวนะครับ ผมก็เลยเลือกมาเป็นบากาโยโก้กับเทเซ่นะครับแบ็คขวากับปีกขวาของทีม พี เอส วี Eindhoven แล้วก็ส่งไปเลยอันนี้ก็จะครบทั้งหมดแล้วนะ อันสุดท้ายแล้วก็น่าจะครบหมดแล้วสำหรับ Foundation ทุกอันเลยนะเพื่อนๆ เท่านี้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะ ก็อย่าลืมมาทำอันนี้นะทำ Foundation ไปก่อนก็ได้ส่วนพวก Hybrid League Hybrid Nation กับ League and Nation Hybrid อันเนี้ยมันก็น่าทำครับ แต่ว่ามันใช้การ์ดค่อนข้างเยอะ ถ้าไม่ใช้การ์ดเยอะก็ใช้เงินเยอะ แต่ว่าไม่น่าเกินในอาทิตย์นี้แหละเดี๋ยวผมจะรีบมาทำนะเดี๋ยวทำคลิปแนะนำให้อีกแบบนี้เหมือนเดิมแน่นอนนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นประโยชน์กันยังไงอย่าลืมช่วยกันไลค์ช่วยกันคอมเมนต์หรือว่ากดปุ่ม sub ให้ผมหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้ภาคใหม่มาแล้วมี road to สองหมื่น sub อยู่อ่ะใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกอ่ะช่วยกันหน่อยนะครับเพื่อนๆจะขอบคุณมากๆเลยครับ และเดี๋ยวเจอกันอีกทีในคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ